อันว่าข้าพระองค์ไปแล้วเห็นแล้วซึ่งเรวตะนั้นจักมาดังนี้ อันว่าพระศาสดาตรัสแล้วว่าดูก่อนสารีบุตร อันว่าเธอยังการไปจงให้อยู่ทับ ก่อนดังนี้ไม่ได้ประทานแล้วเพื่ออันไป อันว่าพระเถระทูลอำลาแล้วซึ่งพระศาสดาโดยอันล่วงไปแห่งวันเล็กน้อยอีก อันว่าพระศาสดาตรัสแล้วว่าดูก่อนสารีบุตร อันว่าเธอยังการไปจงให้อยู่ทับก่อนแม้อันว่าเราจักไปดังนี้ไม่ได้ประทานแล้วเพื่ออันไปนั่นเทียว แม้อันว่าสามเณรคิดแล้วว่าถ้าว่าอันว่าเราจักอยู่ในที่นี้ไซ อันว่าญาติทั้งหลายติดตามแล้วซึ่งเรายังบุคคลจักให้ร้องเรียงซึ่งเราดังนี้ เรียนเอาแล้วซึ่งกรรมฐานเพียงใดแต่พระอรหันต์จากสำนักของภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ถือเอาแล้วซึ่งบาตรและจีวรเที่ยวไปอยู่สู่ที่จาริกไปแล้วสู่ป่าแห่งไม้ตะเคียน ในที่อันประกอบแล้วด้วยโยชน์สามสิบแต่ที่นั้นบรรลุแล้วซึ่งพระอรหันต์กับด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลายในภายในแห่งประชุมแห่งเดือนสาม ในภายในแห่งพรรษานั่นเทียว แม้อันว่าพระเถระปวารณาแล้วทูลอำลาแล้วซึ่งพระศาสดาเพื่อประโยชน์แก่การไปในที่นั้นอีกอันว่าพระศาสดาตรัสแล้วว่าดูก่อนสารีบุตรแม้อันว่าเราจักไปดังนี้เสด็จออกไปแล้วกับด้วยร้อยแห่งภิกษุทั้งหลายห้า ในการแห่งพระศาสดาเสด็จไปแล้วหน่อยหนึ่งอันว่าพระเถระชื่อว่าอานนท์ ยืนแล้วที่หนทางสองแพร่งกราบทูลแล้วกะพระศาสดาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญในหนทางเป็นที่ไปทั้งหลาย สู่สำนักของสามเณรชื่อว่าเรวตะนาอันว่าหนทางอันอ้อมนี้ เป็นประเทศเป็นที่อยู่อาศัยแห่งมนุษย์ อันประกอบแล้วด้วยโยชน์หกสิบย่อมเป็นอันว่าหนทางอันตรงนี้เป็นหนทางอันอมนุษย์กำหนดถือเอาแล้ว อันประกอบแล้วด้วยโยชน์สามสิบย่อมเป็น อันว่าเราทั้งหลายจะไปโดยหนทางไหนดังนี้ อันว่าพระศาสดาตรัสถามแล้วว่าดูก่อนอานนท์ก็อันว่าสีวลีมาแล้วกับด้วยเราทั้งหลายหรือดังนี้ อันว่าพระเถระชื่อว่าอานนท์กราบทูลแล้วว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระเจ้าข้าอันว่าพระศรีวลีมาแล้วกับด้วยเราทั้งหลายดังนี้ อันว่าพระศาสดาตรัสแล้วว่าถ้าว่าอันว่าศรีวลีมาแล้วไซอันว่าเธอจงถือเอาซึ่งหนทางอันตรงนั่นเทียวดังนี้ ได้ยินว่าอันว่าพระศาสดาไม่ตรัสแล้วว่าอันว่าเรายังข้าวต้มและข้าวสวยจะให้เกิดขึ้นแก่เธอทั้งหลาย อันว่าเธอทั้งหลายจงถือเอาซึ่งหนทางอันตรงเถิดดังนี้ทรงทราบแล้วว่าอันว่าที่นั่น เป็นที่เป็นที่ให้ซึ่งวิบากแห่งบุญแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้นย่อมเป็นดังนี้ ตรัสแล้วว่าถ้าว่าอันว่าสีวลีมาแล้วไซ อันว่าเธอจงถือเอาซึ่งหนทางอันตรงเถิดดังนี้ ก็ครั้นเมื่อพระศาสดาเสด็จดำเนินไปแล้วสู่หนทางนั้นอันว่าเทวดาทั้งหลายคิดแล้วว่า อันว่าเราทั้งหลายจักกระทำซึ่งสักการะแก่พระเถระชื่อว่าศิวลีผู้เป็นเจ้าของเราทั้งหลายดังนี้